ห้า เทคนิคการทำธุรกิจง่ายๆ ที่ไม่ต่างอะไรกับการขับรถยนต์ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือว่าคุณเนี่ยจะต้องรู้เป้าหมายค่ะ เป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ เหมือนกับการทำธุรกิจค่ะ คุณต้องตอบตัวเองให้ได้นะคะ ว่าคุณเนี่ยจะทำธุรกิจอะไรและคุณจะทำไปทำไมค่ะ และข้อที่สองนะคะก็คือการเลือกรถที่เหมาะสมกับตัวเราเองค่ะ เหมือนกับการเลือกธุรกิจของคุณนั่นเองค่ะ ธุรกิจเนี่ยมันมีหลายหมวดหลายแบบมากเลยนะคะ แล้วก็มีโมเดลธุรกิจที่มันแตกต่างกันค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณจะต้องเลือกนะคะว่าคุณเนี่ยจะขับรถแบบไหนนั่นเองค่ะ และข้อที่สามนะคะก็คือคุณเนี่ยจะต้องรู้ว่า ออกตัวนะคะด้วยเกียร์ต่ำและก็ทำกำไรด้วยเกียร์สูงค่ะ นั่นหมายความว่าในช่วงเริ่มต้นของการทำธุรกิจนะคะ คุณควรจะต้อง ไม่ใส่เงินลงทุนไปเยอะหรือทำอะไรที่มันเกินตัวนะคะ คุณควรจะ ลองดูนะคะว่าเออถ้าคุณลงทุนไปเท่านี้นะคะ และสิ่งที่คุณจะได้กลับคืนมาเนี่ยมันคุ้มค่าไหมนะคะ และข้อที่สี่นะคะก็คือรู้จักผ่อนนะคะ รู้จักเร่งค่ะ ในตลาดนะคะ มันจะมีช่วงสถานการณ์ในแต่ละธุรกิจที่ช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยของเราเราก็จะต้องเร่ง ช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะเป็นขาลงนะคะ เราก็รู้จักผ่อนค่ะ นี่ก็เลยเป็นเทคนิคนะคะ และข้อที่ห้าก็คือการดูแลรักษาแล้วก็เติมน้ำมันนั่นเองค่ะ ก็เหมือนกับธุรกิจก็เหมือนกับคนเรานะคะ เราจะต้องเติบโตไปข้างหน้านะคะ มันเรียนรู้นะคะ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะ และอีกอันหนึ่งก็คือการดูแลรักษานะคะ ลูกค้าของเรา ให้เขารู้สึกว่าเขาแฮปปี้นะคะ ที่จะใช้บริการใช้ Product ของเรานั่นเองนะคะ ถ้าคุณชอบนะคะ สนใจคอนเทนต์สาระดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามที่เพจ Passion to Win เพื่อไม่ให้พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่เนยเอามาฝากกันนะคะสำหรับวันนี้เนยไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ